สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะวันนี้ก็จะขอพาคุณผู้ชมค่ะมารู้จักกับพันไม้หอมมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งนั่นก็คือต้นดอกพุดสามสีนะคะ ต้นดอกพุดสามสีจะมีชื่อเรียกอย่างอื่นอีกว่าพุดสี พุทธชาติม่วงพุทธชาติสามสีหรือสามราศี พุดสามสีเป็นไม้ดอกยืนต้นที่เป็นไม้พุ่มขนาดกลางค่ะที่มีความสูงประมาณ1เมตรถึง3เมตรครึ่งโดยทรงพุ่มก็จะมีลักษณะกลมแน่นทึบแตกกิ่งก้านจำนวนมากกิ่งจะเปราะง่ายแล้วก็มีขนาดเล็ก สำหรับใบของต้นพุดสามสีจะเป็นใบเดี่ยวใบรูปรีปลายใบแหลมโคนใบสอบขอบใบเรียบหรือเป็นคลื่นเล็กน้อยผิวใบด้านบนค่ะจะเป็นสีเขียวอมเหลืองเส้นใบและเส้นกลางใบสีเหลือง ส่วนดอกจะมีกลีบดอก5กลีบส่วนปลายของกลีบดอกหยักเป็นลอนเล็กน้อย แล้วก็จะมีกลิ่นหอมตลอดวันนะคะสำหรับดอกของพุดสามสีค่ะแล้วก็ออกดอกได้ตลอดปี ดอกพุดสามสีจะมีความพิเศษตรงที่ว่าในหนึ่งต้นมีสีสันถึง3สี จึงได้ชื่อว่าเป็นพุดสามสี ซึ่งเมื่อแตกดอกก็จะเริ่มมีสีม่วงเข้มก่อนหลังจากนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงอ่อนแล้วก็เป็นสีขาวนวลตอนใกล้จะโรยรา ต้นพุดสามสีดูแลง่ายนะคะชอบปลูกในดินร่วนแดดจัดถึงปานกลางชอบให้รดน้ำมากจึงเห็นได้ว่าในช่วงฤดูฝนพุดสามสีก็จะแตกกิ่งยอดเบ่งบานออกมามากมายค่ะ พุดสามสีเป็นพันไม้ดอกจากต่างประเทศบางทีก็เรียกว่าต้นจัสมินสามารถจะปลูกเป็นไม้ประดับได้ทั้งในสวนตามอาคารบ้านเรือนหรือสถานที่ต่างๆหรือว่าจะปลูกเป็นไม้กระถางก็ได้ค่ะสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยการปักชำกิ่งและตอนกิ่ง สำหรับการปักชำกิ่งเป็นวิธีการที่เหมาะสมมากที่สุดเนื่องจากเป็นพันไม้หอมขนาดเล็ก ส่วนการตอนสามารถทำได้แต่ต้องเป็นกิ่งที่มีอายุประมาณ1ปีขึ้นไปเพราะกิ่งค่อนข้างจะเปราะแล้วก็หักได้ง่าย และเนื่องจากพุดสามสีมีระบบรากที่ตื้นจึงต้องดูแลจัดการเรื่องน้ำให้ดีค่ะหากต้นเริ่มขาดน้ำจะแสดงอาการเหี่ยวให้เห็นทันทีซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็ให้รีบรดน้ำทันทีภายใน2ชั่วโมงอาการเหี่ยวก็จะหายไปนะคะ โดยในช่วงปีแรกไม่ควรจะทำการตัดแต่งกิ่งใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าจะทำให้ต้นเจริญเติบโตช้าและในปีที่2เป็นต้นไปจึงตัดแต่งกิ่งที่ไม่ต้องการหรือกิ่งที่อยู่ในทรงพุ่มออกบ้างอย่าให้แน่นจนเกินไปค่ะก็จะช่วยให้ต้นเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ คุณผู้ชมคะมีเทคนิคที่จะทำให้ต้นพุดสามสีออกดอกสีสวยเต็มต้นก็คือให้นำต้นพุดสามสีที่เราจะเร่งให้ออกดอกเต็มต้นมาทำการตัดแต่งกิ่งใหม่ค่ะกิ่งไหนที่เสียหรือเป็นกิ่งตายก็ตัดทิ้งออกให้หมดเสร็จแล้วก็ทำการรูดใบทิ้งให้หมดโดยอาจจะดึงทีละใบหรือว่าจับกิ่งแล้วก็รูดก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมถนัดแต่ให้ระมัดระวังยอดที่อ่อนค่ะด้วยการเว้นยอดอ่อนไว้ หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงต้น ทำการเร่งดอก ใช้ปุ๋ยสูตรที่มีตัวเลขเสมอ 16 16 16 และออสโมโคส หรือว่าจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไรก็ได้นะคะ ขอให้ตัวเลขท้ายสุดสูงๆเข้าไว้ค่ะ เช่นปุ๋ย NPK สูตร 8 24 24 ก็ได้ เพียงเท่านี้ไม่นานใบใหม่พร้อมดอกก็จะออกมาสะพรั่งชูช่อ แทบจะทุกใบที่เรารูดออกค่ะ สำหรับต้นดอกพุดสามสีนะคะ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปทำดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ